สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาพ้อกันครับเพจกินนัวคนบ้านๆครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับพี่น้อง มาครับมื้อนี้แซ่บๆครับมีกุ้งเผามีตำบักหุ่งมีผักเครื่องเคียงมีหลายอย่างครับพี่น้องมากินนำกันครับ พี่ของผมมาคอไก่ย่างของผมต่างหากพิเศษ มากินนำกันเบิ่งกันเด้อนี่หลายขนาดพี่น้องเอ้ยคน
มีรายการแนะนำ
กำลังแซบค่ะกำลังแซบ
พี่น้อง เริ่มกินแล้วครับ เริ่มได้
มีรายการแนะนำไหมครับ อืม
อันนี้คือตำ
อืม
ตำซั่ว
ใส่ผ้าขี้ริ้ว
เออ
แมน
สบายนาง
แนะนำไปเลย
แซ่บ แซ่บมะกอกหลายๆ
อ๋อ เรือกอกล้วน
มีแต่มะกอกล้วนๆ
แนะนำไปเลยก้อย
อ่า
ทุกรายการเลย
ส่วนกุ้งนะคะ
แพ้มานั่งนี่เกินนะ
เปิ้นเอาหูฟังมาให้นะเดี๋ยวไปเสียบหู
แพทมาเนี่ย ซื้อ
อร่อย
ฟังให้
แพทมากินกันแล้ว
ที่สุดในโลก
เออกินเลยเดี๋ยวเขา
เวอร์เวอร์
เพราะเราไปซื้อมาจากไหน
ตามไป เดี๋ยวเขาเซตกล้องให้ก่อน หูฟังอันนี้ใช้ไม่ได้
กุ้งบางเลนนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สมุดส่งอะไรนะ
ไม่ใช่สมุทรสาครนะคะ
อ่าไม่ใช่
เออ
กุ้ง
สาคร
เอ๊ะหัวเพิ่นว่าเข่ากล้องนั่งลง
บางเลนเลี้ยงเอง ขับรถจากนี่กี่กิโลนะลูก
กิโลอ่ะ
ดึงเอาเลยเจ๊
เติมน้ำมันเท่าไหร่ เติมน้ำมันไป 500ซื้อกุ้งกี่กิโลคะ
500 กิโลอ่ะ
2 โล
ตลกจังเลย
เพราะเราเติมน้ำมันหมดแล้วไงเออ
อ๋อเออ ใช่ใช่
เงินกุ้งก็ไม่มีแล้ว
แล้วมีอะไรรายการอะไรแนะนำต่ออีกครับ
เอออันนี้คือ
ตำน้องแดง
ตำ เส้นอย่างก่อนนะ
ฮะ
เส้นไก่อู
เส้นน้องแดงเขาเรียกว่าเส้นไก่อู่บ้านเฮา
แล้วมันเป็นด้องแดงไงอ่ะ
ก็นี่ไง มันเป็นมันมีเนี่ย
เออ
มันมีเนี่ยดองแดง
ด้องแดงมันคืออะไรเนี่ยเส้นอ่ะ
นี่ไง นี่ไงเส้น เหมือนอันนี้ไง เหมือนรสช่องอ่ะ
อ๋อ
แต่อันนี้เขาเหมือนกับ
เส้นงองอก็
เส้นจากไหนเนี่ย
เหมือนรสช่องที่หนูกินของหวานนะแต่อันนี้มันเขาทำเอง
เอามาจากสกล
เอามาจากสกล
ทำจากอะไรเธอทำจากอะไร
ก็มาจากสกลแม่นวะ
แล้วทำจากอะไรอ่ะ
แป้งก็เหมือนขนมจีนแหละ แต่ทำบีบคนละแบบ
อ๋อ
เส้นเหมือนเส้นหนมเอ้ยแล้วเรามีหนมจีนด้วยไม่ใช่เหรอ โอ้จะอิ่มแล้วพอละ
เออ คือสวดเนาะ
ให้กันมานั่งเลยบัดเนี่ยมะเดี๋ยวเขาเบิ่งให้กล้องฮะ
เธอกินสวดเหรอเลย
แล้วผักล่ะครับผักมันมีอะไรบ้างอะผมเห็นมี
เออเจ๊นี่เป็นอย่าง
แรดี
แดง
อันนี้
สายบัว
เขียว
เขามองไกลๆอ่ะงูว่าเขาว่าเป็นอย่างเขานกพัก
มะเขือเทศ
บอ
แรดิส
ลูกอันนั้นนะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เออ
อืมอืมอืม
ๆแล้วมันคืออะไรอะครับ มันคือลูกอะไรอะครับ
ผลไม้
แรดิส
แรดีส
มึงไปนั่งข้างเจเลยเว้ย
ประโยชน์เอาเลยอะไรก็ไป
เพราะว่ามันหึนๆวะ
หื่นเหรอ
เออเพราะว่ามันคือหึนๆ
มันคือ
ตระกูลเดียวกับหัวไชเท้าเออเพิ่นดึงพวกคล้ายๆหูไชเท้าน่ะเหรอ
คือหัวไชเท้านะ แม่นบอกอ๋อ ดึงหูฟังไปในย่านเสียงมันคอย
เออ
อ
แซบอีหืลีแซบอีหลี
ม
มันเหมือนหัวไชเท้า
อืม
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยคอไก่
ได้ไหมถึงไหม
ได้หรือคอไก่แซ่บ
มันต้องไปนั่งข้างเจมันบ่เข้ากล้องเออกล้องมันบ่พอเออ
มึงมาดังกินเหรอ
แพ็กมานั่งนี่ มากับเบิ้งฮะไป
บ่เป็นหยัง ขาดน้ำหนึ่งทีนี้
คือซัดแท้วะขาดน้ำหนึ่งคนเดียว
เรารู้แล้วกินนี่แหละ
มึงพูดหน้าเครื่อง มึงจะบอก เสียงพี่เข้าไปอีกเหรอ
เข้า
เอา
เปิ้ลมัน
นั่งเลย
เออ
อันนี้น่าจะเป็นร้านแรกนะเพราะว่ามันอ่อนๆ
เป็นตาแซ่บเนาะ
มันเพิ่งลอกคราบ
มันลอกคราบ แต่หัวมันนี่นะ อร่อยมาก
หัวมันมีมันเนาะ
หัวอ่ะ
หัวแก้วนะนะกินไม่ได้กินหัวนั้นนะ ร้านก็ยื่นมาจังหัว
ตัวกินตัวไม่ถึงเลย
อันนั้นก้อยหัว อันนั้นก้อยหัวอันนั้นก้อยหัวนั่นแหละ
ลุงนึงกับลุงนึงว่าได้เข้า
ไม่ออกไม่ได้
เอาเก้าอี้สีฟ้าไปให้พี่ก้อยนั่งซะเปิ้ลตรงกลางเออแล้วก็
หนึ่งขยับมาลูกนี่ขยับมา
เพราะว่า กล้องไปโซนนั่น
อย่ามา
เจ๊บอกจะให้ไม้นึง
อย่า
ฉันไม่มี
มามา
เงิน
นี่มานั่ง
นี่ครับคอไก่ครับ
ขยับมาน้องจะได้เข้ามาด้วย
คอไก่ยั่ว
ไม่เข้าไม่เป็นไรนี่หนึ่งขยับมาขยับมา
ๆเอาไว้ให้เจ๊
ก็ถ้าเหยียบไปนี่มันก็ติดแล้ว
นั่งเก้าอี้เลยหนึ่ง
นั่งนี่ก็ได้นี่อันนี้คือติดแล้วนะ
ไปเลย
เขาดูอยู่
เหมือนแม่กูอยู่กับดาราไง
อร่อยสาด
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ทำไมต้องสำเนียงอร่อยสาร
ถ้าอร่อยถ้าอร่อยธรรมดาลูกจะไม่จำ
โอ้แมงวันเยอะ
สาดกระเบื้องไหม
ประมาณนั้นแหละ วันนี้เราไปซื้อกุ้ง
เอากุ้งใหม่ละ
วันนี้เราไปกี่ชีวิตนะคะ
7ค่ะ
ในรถคันเดียว
ทำไมวันนี้เราถึงไปซื้อ เพราะวันนี้เป็นวันอะไรคะ
วันเด็ก
วันเด็ก โอ้ยเด็กเดือนน้อยหรือว่ายังไงคะ
วันนี้เราพาเด็กไปเที่ยว
วันเด็กก็เลยไปซื้อจุ้งมากิน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับมันเด็ก
อันนี้มันเปรี้ยวเหมือนน้ำส้มสายชูเนาะมันไม่เหมือนนาวนะ
พี่ขอน้ำจิ้มเพิ่ม มองหน้ากันนิดนึงกูใช้ดีหรือไม่ดี กูกลัวเขามาเป่าร้านแล้วว่ายังไง
นี่มันแซ่บไปได้เลยไปอยากให้มั้ง
เออสงสัยแบบรู้ว่าเฮ้ยกูจะให้ไปเดี๋ยว
นี่อร่อยเจ้านี้
กุ้งเป็นๆนะคะ
มาดีกว่า
ไม่เป็นไรตายแล้ว
ไปถ่ายรูปก่อนนะ
ไม่ตายกุ้งเป็นเขาบอกซื้อ
ฝากติดตามหลานสาวด้วยนะครับผม แฟนเพจ
อ่ะหัวมันเออ นี่นะคะ หัวกุ้งที่อร่อยที่สุด
โอ้โห
ต้องเป็นแบบนี้นะคะ
ชัดแจ๋วมากห่วงกุ้งมันครับพี่น้อง
กุ้งมันนะคะ
กินผักแล้วเนี่ย
เนี่ยหนึ่งเรากินอันเนี้ยอร่อยนะเนี่ยมันมันมาก
เรากินแล้วไง
เสื้อหนึ่งอะ
ก้อย
เล่นน้ำแล้วบาดนี้ว่าเด็ก
เออเอาขึ้น
เรียวมากนะคะคลิปนี้
ก็เห็นอยู่ว่าเขาวางไว้ตรงนี้
ก็ที่มองว่าเห็นอย่างเพื่ออะไร
เขาวางไว้กินอยู่
อันนี้ก็เลียวค่ะ
ไปตัดต่อ
อร่อยมากเลยค่ะ ขอข้าวหน่อยค่ะ ขอทิชชู่หน่อยค่ะ ขอทิชชู่หน่อยค่ะ
มันก็ว่าซื้อได้เนียนมากเลย
เนาะ
ได้ได้ได้ผ่าน
ไม่ตกใจค่ะ เรายังกินกุ้งต่อ
ไม่ใช่เกตา
ด่ากูเปียกหมดแล้วนะ ขอบคุณค่ะ เราจะไม่ลุกนะคะ เราสร้างแลนด์มาร์กแล้วนะคะ
ถ้าลุกเราก็จะได้
สปิริตนักแสดงแรงกล้ามาก
ใช่ ไม่งั้นเราจะเสียหม่องนะคะ
เสียหม่องแปลว่าอะไร
เข้าใจไหมคะ
แปลว่าอะไร
หม่อง
เสียพื้นที่ค่ะเสียพื้นที่
ใช่ใช่หม่อง
กูร้องเพลงดีกว่า เอาเสียตัว
เฮ้ยหนูอยากร้องเพลงอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปร้องลูก
งั้นก็ขออนุญาตกินตามอัธยาศัยนะคะ
กินเลย
เพราะว่าบางทีอาจจะว่าจกไปแล้วไม่เรียบร้อย อันนี้ขอจกเอาแบบ
อย่าดราม่านะว่าไม่ใส่ถุงมือแกะ
ตูดเปียกนิดหน่อยอู้เพิ่งจะมาแล้ว ทุกคน
จะดูพึ่งไหม
นี่มีน่องไก่ เอ้ย คอไก่
ต่อไปฉันว่าน้ำจิ้มขวดนี้คงหวดฉันอะ
เธอมาตั้งอะไรเขาตั้งเขาอยู่ดี
แล้วเธอจะลุกไปทำไม เธอก็รู้ว่ามันหุบเงินกันอยู่นะ
แม่
เก้าอี้อะ
นะ
ใครนะจะเสิร์ฟน้ำ
นิก
ยังก็ได้อยู่ตรงโคกนะ
อืม
โอ้โหตั้งแต่เป็นปีแล้วนะ
ๆ ไม่หรอก น้ำแข็งมันอยู่ในนี้ไงก้อย
น้ำ
อ๋อนี่ไงถังมันอยู่นี่ไง
อืม
จ้าใจ มันนี้อร่อยนะทุกเรา
ใช่นี่อิ่มแล้วเหรอ
ที่เรา จะกล้าเปิดไฟแต่เพิ่งมันมาทำไง
เปิดในบ้านมันก็มาเนี่ย
เหรอ
เออ เปิดในบ้านมันก็เข้าหากระจก
เฮ้ยอันนี้มันนิ่มอ่ะทำไมมันนิ่มอ่ะ
มันลอกข้าว
นู่นไฟร้อนเปิดแล้วไม่ต้องกลัว
เหมือนงู
อืม
ไฟใหญ่เปิดแล้ว
เออ มันไปตัวนู้น
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง
ได้อยู่วันนี้
กับเพจกินนัวครัวบ้านๆเด้อครับ
ยังได้อยู่
ติดตามกันเด้อครับพี่น้อง ซอยกันซอยกันครับพี่น้อง
ฉันชอบกับล้วนๆนะคะ ผักฉันไม่ต้องเพราะฉันสวยจากภายใน
อืม my god
อันนี้ก็เลียวค่ะอย่าตัดออกนะอย่าตัดออก
เขาต้องกินผักเยอะๆเขาไม่สวย
หลานก็นะ
หลานมองหน้าแบบว่า
กล้ากินเหรอกล้าพูดได้ยังไง
ต้องกินผักเยอะๆสิ
ผักมีประโยชน์ค่ะ อันนี้ผักปลอดสารพิษนะคะ
ผักอะไรอ่ะ
เพราะเราเก็บมาจากข้างทาง
อย่าถามลูก แม่ก็นึกชื่อมันไม่ออก
อย่าถามนะมันจะเจอทางตัน
รับรองคลิปนี้ลงไปนะคนเข้าไปดูเป็นพัน
กินไปเลยผักสดมีประโยชน์
ยาฆ่าแมลงไง
<laughs> จะได้สวยอมตะไงคะ จะต้องพึ่งมือหมอ
มันคือยอดอย่างวะ
เพราะฟอร์มาลีนเราเยอะมาก
ลาคุณผู้ชมเหอะลาแล้ว
ลาคุณผู้ชมด้วยทุกคนเลยสี่คนน่ะนั่งด้วยกันน่ะเอาลาคุณผู้ชมก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
ฝากกดไลค์
กินแซ่บแบบนัว
กินนัวครัวบ้าน
ได้แล้ว
เห็นเพจกินนัวบ้านบ้านๆดัง
จะเปลี่ยนเพจแล้วอ่ะเปลี่ยนชื่อเพจแล้วเหรอ
เพจไงเห็นครัวบ้านบ้านๆดัง
โอเค
คุณไปรับเงินจากช่องนั้นมาเหรอ
โอเค โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเพจกินนัวครัวบ้านๆทั้ง Facebook และ YouTube โอเค มื้อนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า